สวัสดีครับ ผมอาจารย์นนท์จาก DMC Notebook ศูนย์ฝึกอบรมซ่อมเมนบอร์ด Notebook จังหวัดพิษณุโลกประเทศไทย ในช่วงนี้มีการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ไม่สามารถจัดอบรมซ่อมเมนบอร์ด Notebook หรือ MacBook แบบอบรมแบบกลุ่มได้ในช่วงนี้ ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกท่านคือกักตัวเราเองอยู่ในบ้านเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ และหากท่านมีความสนใจที่จะศึกษาและตรวจซ่อมเมนบอร์ด Notebook MacBook จอ แอล ซี ดี และจอ แอล อี ดี Smart ที วี แบบศึกษาด้วยตัวเองที่บ้าน โดยไม่ต้องเดินทางออกจากบ้านเลย เรียนเข้าใจง่ายและสอนตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเข้าใจง่ายด้วยวิธีการสอนที่ไม่เหมือนใคร มีเทคนิคลัดมากมายจากการถ่ายทอดจากประสบการณ์งานซ่อมจริงของผู้สอน โดยสอนตั้งแต่ระดับพื้นฐานตั้งแต่ R หรือตัวต้านทาน Capacitor หรือตัวเก็บประจุ คอยหรือ L และหน้าที่การทำงานของอุปกรณ์กึ่งตัวนำประเภทไดโอด ทรานซิสเตอร์ หรือ MOSFET รวมถึงวงจรรวมหรือ ไอ ซี และหลักการทำงานของชิปเซตต่างๆ โดยเสนอในรูปแบบของบล็อกไดอะแกรม หลักการทำงานของระบบไฟเบื้องต้น หลักการแปลงไฟให้ต่ำลง และกฎของโอห์ม ไปจนถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบประยุกต์ขั้นสูง ในการหากลุ่มเสียด้วยมิเตอร์ และการหาตัวเสีย หาตัวช็อตด้วย power supply และเครื่องมือต่างๆ ประกอบกับเทคนิคลัดมากมายที่จะทำให้ท่านตรวจสอบและหาจุดเสียได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการเรียนจากตำราเรียนประกอบกับคลิปวิดีโอที่ต้องใช้ดูควบคู่กับตำราเรียน ครอบคลุมทุกอย่างและทุกๆอาการเสียทั้งส่วนของระบบไฟและคลิปประกอบภาคปฏิบัติในการยกวางอุปกรณ์ประเภท เอส เอ็ม ดี การยกชิป การ rebond หรือการสร้างขาชิป การวางชิปแบบ บี จี เอ ดูคลิปการซ่อมเมนบอร์ด Notebook จบแล้วท่านจะสามารถเข้าใจหลักการทำงานของระบบไฟของวงจรอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆได้ทั้งหมด เพราะใช้หลักการตรวจสอบและวิธีการซ่อมแบบเดียวกันทุกอย่าง จึงมีคลิปสอนการซ่อมเมนบอร์ดของ MacBook คอมพิวเตอร์ พี ซี จอ แอล ซี ดี จอ แอล อี ดี รวมไปถึง Smart ที วี ตำราเพียงเล่มเดียวที่ทำให้ท่านตรวจซ่อมได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการหาอะไหล่ เพราะมีคลิปสอนการสั่งซื้ออะไหล่และสินค้าเองจากประเทศจีน และวิธีการหาอะไหล่จากซากบอร์ดเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้ว คุ้มค่าสุดๆกับการ support และให้การช่วยเหลือกันแบบตลอดไป มีกลุ่มชมรมช่างคอยให้ความช่วยเหลือ และสามารถขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ผู้สอนได้แบบตลอดไป ส่งฟรีทั่วประเทศไทย และส่งฟรีถึงพี่น้องสปปลาวทุกแขวง เพราะบริษัทขนส่งจากไทยไปสปปลาวยังคงส่งสินค้าและพัสดุได้ตามปกติ หากท่านสนใจสามารถเข้าดูรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี แดช Notebook แดช แท็บเล็ต ดอท คอม และทำรายการสั่งซื้อตามขั้นตอนของเว็บไซต์ได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจให้เราเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาอิเล็กทรอนิกส์แบบประยุกต์ให้กับท่าน เราจะไม่หยุดพัฒนาและคิดค้นเทคนิคลัดใหม่ๆ มามอบให้กับทุกท่านแบบตลอดไป ขอขอบคุณครับ